ไม่ใช่ตัดทั้งหมด เมื่อก่อนตัดหมดเลย ไม่เข้าใจค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะว่า ลิขสิทธิ์มันไม่มีผล อะไรกับคลิปเรา ทาง YouTube แจ้งมาว่าไม่มีผล แต่เมื่อไหร่มีผลประโยชน์เราต้องให้เขาไปทั้งหมด ถ้ามีผลประโยชน์ขึ้นมาเราต้องให้เขาทั้งหมด แค่นั้นเองลิขสิทธิ์นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ ทุกท่าน <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ ดื่มด่ำบรรยากาศด้วยกาแฟดีกว่า ทานข้าวมากไปมันไม่ไหวค่ะ ร่างกายมัน มันรับไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวทาน เดี๋ยวทาน ไม่ไหวค่ะ ขอเป็นกาแฟอย่างเดียว มากไปมัน กาแฟได้แต่ข้าว ข้าวเกินสองมื้อก็ไม่ไหวนะคะ <laughs> คุยกันนะคะ มีเสียงในฟิล์มก็ปล่อยเขาค่ะ ความสุขเขา <laughs> ความสุขเรา คือไม่ ไม่ ไม่เอามาใส่ใจ ถ้าเอามาใส่ใจมันก็เครียดนะคะ ถ้าเกิดลิขสิทธิ์เข้ามาเราก็ตัดทิ้งค่ะ เราก็ตัดไปแค่นั้น วันนี้ใส่เสื้อยีนนะคะ <laughs> เอาแบบเท่หน่อยนะคะ <laughs> เอาแบบเท่ๆ <laughs> ชุดยีนค่ะ <laughs> ถ้าหนักๆใส่แล้วก็จะดูไม่อ้วนนะคะ แต่ผ้าเบาๆ บางๆ เบาๆ มันก็จะดูอ้วน นี่ก็อ้วนไหม อ้วนไหม อ้วนไหมคะ <laughs> ต้องถาม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชุดยีน ใส่ยืดนุ่งยีน สวมรองเท้ายาง <laughs> บางคนขี้ร้อนขี้อึดอัดมันก็ไม่ชอบใส่เป็นพวกกางเกง ชอบใส่กระโปรงแบบมัน มันเย็นอะ ลมมันเย็น <laughs> ถ้าใส่กางเกงแล้วมัน มันอึดอัดนะ มันไม่ชอบมาแต่ไหน แต่ไหนแต่ไรแล้วกางเกง <laughs> มัน มันไม่เย็นนะ กระโปรงนี่มันเย็น ลมมันเย็น <laughs> ซักก็ง่าย <laughs> ซักชุดเดียวบางๆ เห็นด้วยไหมคะ <laughs> คุยกันหน่อย <laughs> อยู่กันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ว่างอยู่ค่ะ ถ้าวันไหนไม่ว่างมันก็จะไม่ได้คุย ว่างไปอีกเท่าไหร่เอ๊ะ ริมฝั่งน้ำทำหัวระเมอควร เคยชื่นชวนขนมก็เหมือนกันมีค่ะมีทุกอย่างมีทานหมดแต่ว่าไม่ไหวทานเยอะไม่ไหวค่ะถ้ากาแฟทานได้ ข้าวก็มีอยู่แต่ว่าจะทานอีกก็ไม่ไหวนะคะ <chuckles> มีมาวางให้ก็ทานไม่ไหว ทานได้แค่ กาแฟ เคยชื่นชวนเมื่อหวนคะนึงไปจิตใจยิ่งชื่นชู แสงเดือนส่องยิ่งมองรู้สึกหา เธอยังอยู่ เราขอคู่ยิ่งดูรู้สึกเหมือนเดือนใจจาง เมื่อกับฉัน ตอนนั้นเคยชื่นชม ริมฝั่งน้ำสุขล้ำฉันจำได้อะไรเอาเกลือใส่เอาเกลือใส่กระปุกนะคะ เคยเรียกเธอ ซื้อมาเยอะๆมันก็เหลือก็เลยซื้อซื้อมานิดเดียว ไม่อยากซื้อเยอะ ไม่ได้ใช้อะไรมาก พักนี้ไม่ค่อยได้ทานเนื้อสัตว์ว่าจะเลิกทาน ว่าจะเลิกทานอะแต่ว่าก็ทานได้นะคะแต่ว่าว่าจะไม่ทานเนื้อสัตว์ เพราะว่ามัน สงสารด้วยหลายๆอย่างมันไม่ดีกับสุขภาพว่าจะไม่ทานนะคะแต่ว่าอาจจะทานบ้างนะคะแต่ว่า ถ้าถ้าทานไม่ได้ไม่ทานเลยมันก็จะดีนะคะตัดเลยตัดขาดไปเลยอะ ไม่รู้เห็นแล้วจะเห็นว่าทำแต่ไข่อะไรอย่างเงี้ยผัก คิดไว้นานแล้วนะคะเพราะว่าที่บ้านก็เลิกกันไปพี่สาวก็เลิกนะคะ พี่สาวก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ ตอนแรกเขาจะไม่ทานสัตว์ใหญ่แล้วตอนหลังเขาก็ เขาไม่ทานเนื้อควายเนื้อวัวแล้วตอนหลังก็ก็ไม่ทานเนื้อหมูแล้วก็ อันนี้ว่าจะเลิกอ่ะก็เลยจะมาทานไข่ที่เห็นทุกวันนั้นนะคะคือว่าจะเลิกทานเนื้อสัตว์ ก็ทานพวกผัก แต่ว่าไม่ถึงกับมังสวิรัตินะไม่ถึงกับไม่ทานเลยนะคะแต่ก็ไม่แน่หรอก